อยู่
ไปตาเกี่ยวของน้องเด้อหลานเด้อ
งานรู้ไทยเป็นอยู่
หลานจะรถขากันเด้อลูกหลานเด้อ นาขี่แล้วมันเอาขึ้นที่นี่เปียกละ
ตาไป
ครับ
รู้ไทยเป็นอยู่
น้องมันหนู
ครับเดี๋ยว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 อย่าดึงมือตา <laughs> มือตาสิ
นี่จะตก
แล้วมันมันบ่ใส่ทำแบบนี้ ครับหนูทำให้เบิ่งเลย
เออขางทางนี้งามเด้อบัด
เอออย่าดึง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 
เอ้ย
มันสิหลุดมือของของตา
โอ้ย
มารู้ไทยเป็นอยู่รู้ไทยให้เบิ่ง
หัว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  เยี่ยมเสาเดี๋ยวโอ้ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้โอ้โอ้เอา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 
โอ้ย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 ดึงเลยนะเว้ย
บ่ทายบ่ทายได้ได้ตาเฮ็ดกันได้ตาตาเฮ็ดนี่อยู่ตาเฮ็ดนี่อยู่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ดึงออก
เบิ่ง
ดันมันออกมาแล้วกัน
สูงเสา
โอ้ยโอ้ย โอ้
ท่าน
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่โดดจ้องลูกบ่โดดจ้องมันสิหลุดมือตา
นี่ตุ้ยว่าอะไร
หืม
ดึงคนดึงก่อนหนึ่งหน่อย
หืมหืมหืม
อันนี้ก็ย่านแต่หลาน มันเป็นจังไง
มาอีกแล้ว
นั่งลงได้ลูกได้นั่งลงได้ เดี๋ยวไปนั่งไปนั่งน้ำแม่ผมไปเด้อนั่งข้างแม่ผมเด้อ
มันเป็นจังไงเดียว สร้างกดได้ก็ได้เหงื่อเตะเหงื่อเตะแค่เต็ม กด เหงื่อเตะเหงื่อเตียน
เอาให้สั่นได้ตัวนี้
เออ สันให้เป็น
โอ้ใครยังมีสั่งประจำตระกูลอยู่
อืม
ก็แสดงว่าไปร้อยหลักเบิ่งหลานตัดมาได้นี่เนาะ บ่แสดงว่าไปร้อยเบิ่งหลานตัดได้นี่เนาะ
ไว้ซื่อๆล่ะคิดเอา
คิดว่า
คิดเอา จินตนาการเอา
โอ้ขาดอัน
ค่าจะค่าตัดผมแพงไงนี่
แพงอีเด้
อืม
บ่
ผู้ใดตัด
ผู้ใดตัดผู้นั้นเสียเงินว่าซั่น
เสียเออ
ผู้ใดตัดผู้นั้นเสียเงิน
ค่าตัดผมแพงอยู่เลยนี่ ค่าจ้างตัดผมเรื่องเรื่องตัดให้เรื่องเอาค่าจ้างให้ได้
ห่วยบ่เป็นทาตัวนี้แม่บ่เป็นตาตัดให้ตัวนี้
เรื่องตัดเรื่องจ้างพร้อมเลย
เออ
เนี่ยนี่ก็พอจ้างนี่เลยเนาะ
ยาเพิ่นนี่ครับพี่น้องยายเขาตัดผมให้ยา มาเที่ยวก่อนว่าสิตัดก็บ่ได้ตัด
เออ
ค่าพี่ตัดผมปีละเทื่อ เอาเลยตามสบายแล้วบ่ได้ยินดอก
เรื่องตัดเรื่องเสียเงินพร้อมเลย
เราบ่ได้ยินดอกตัดโลดตัดไหนก็ตัด
เออข้างท่านนี่งามดอกบาด
เออโอ้ยมีแฮงแล้วบาดนี้เซาวิ่งเซาเวียนแล้วบาดนี้
เมียตัว
อืมข้าวก็กินแซ่บแล้วบาดตัดผมออกแล้วโอ้ย
นั่งกูบูอยู่ตัวเนาะ
ยากนำผมนี่ล่ะ
หนักหัวน้ำผมนี่ละ
อืม
แต่ว่ามันวิ่งอยู่บ่เศร้า
มันคงไปไว้เทิงหัวเนาะผมก็ได้
อืม
<laughs> เอาตัดออก อันนี้งามๆได้กินข้าว
จะนอนก็อยากกินข้าวดิ
อืม
นี่หยังมันผูกบักน้อยๆไว้บ่
เอาก็ผูกตันไว้หั่นตัวหูว่ามันมาทางใดอยู่ก็สิแก่ทางตัว มันสิยาก
ผมเรามันนอนทับไปทั้งคืนเนาะ
อืมผมไปทุกทิศทุกแดน
อืม
ปกติเขาเจ้าสิเอาหยังก็เอาน้ำมาฉีดใส่
ติ
อันนี้ก็ย่านมันติดแล้ว
แม่
โอ้
เอาน้ำมาฉีดใส่ให้มันไปทางเดียวกันมันเปียกแต่ย่านย่านมันติดแล้ว
มันเปียก อืม
แต่อาบน้ำบ่ได้เนาะมันก็เช็ดตัวเอาซื่อๆก็จังว่านั่นล่ะปกติ
อาบเดี๋ยวเอาไปอาบเดี๋ยว
อาบสาหัวออกให้
น่ะ อาบ
อืม
<coughs> เบิ่งหน้าลูกค้านี่เด้อคันทรงสีเหลืองๆนี่เซาเด้อ <laughs> แสดงว่าลูกค้าเมื่อย
เอาเรื่องเฮียนกัน
อืมล้างมันผมอะไรซื่อ
<laughs> ผู้เฒ่าบ่มีแรงครับพี่น้องมื้อนี้ส่งไข้แหน่จักหน่อยส่งไข้แหน่จักหน่อย นะครับ มาเที่ยวก่อนนี่เมื่อยเทิงฮาก ผู้เฒ่าก็ได้ ตัดผมออกไว้ให้อยู่ดีมีแรง
อันนี้ก็ไปแต่หมอเขาบ่ให้ไปนะ
สิกินเองอยู่
ไปทั้งหมดลงมาไปทั้งหมดลงมาไปทั้งหมดเด้อ
ก็คือว่าก็ต้องสี
ๆนอนทับมันจะได้เงื่อนขึ้น เออ
พอกดอี
อ้าวสวยแล้วค่ะห้องนี้สวยแล้ว
ครับ ครับครับ
เพิ่งซื้อเนี้ย
อย่าอย่าอย่าซุนมือตาเด้ออย่าซุนอย่าอย่าอย่าซุนของตาเด้อ ให้ท่านเบิ่งซื่อๆท่านเบิ่งซื่อๆเนี่ยยายตุ้ยยายยายตุ้ยสิเอาปลารสแห้งมาตี
ฮะ
อื้อหือ
ขาเบิ่งดูน้องเฮ็ดหยังเนี่ยสีที่เฮ็ดหยังเนี่ย
น้องที่
อืมน้องที่
ขายของ
มันขายของอืม
เพราะเป็นไทยนี่
โอ้ไถไปเบิ่งดูปลั๊กไฟปลั๊กไฟน้องไปเอาน้องออกมาเด้อไปเอาน้องออกมาเด้อ เอาเสื้อแม่เขาขึ้นนำเสื้อแม่เขาขึ้นนำเห็นบ่น่ะอยู่ขาน่ะ
อุ้ยตายตัวนี้
อืม บ่ทันพอเซาติ
พอแล้วใกล้แล้วเอาออกจากรอยก่อนเลยออกหน่อยก่อน
จังหน่อยจังหน่อยก่อน นี่นี่นะว่าย่างขาห้องนี้กับกับอันนี้กับงอนนี่นะ
อืม
ออกจากวันนี้ละ
อย่าซุนมือตาเด้ออย่าซุนมือตาเด้อ
จังหน่อย
มันยังแต่ได้ลูกค้าวิ่ง
เออวิ่นแล้วเบิ่งหน้านี่เป็นสีเหลืองๆนั่นนี่
ลูกค้าเริ่มสูนแล้ว
เออ
ใคร ใครเป็นลูกค้าศูนย์ใคร
โอ้โอ้
เอาเอาเอาไปเอาน้องออกขี่รถตำแม่เขาแล้ว <laughs> เออนั่นเห็นบ่
อืม
อย่ากวนลูกค้า
น่ะ
เอ้าส่งผมมาโพดแท้ <laughs> อืม
ถ่ายไว้ เอ้ยวางบางหั่นล่ะสิบางๆจังหน่อยก็ได้
อืม
เป็นเหือลูกค้าหรือเป็น
เฮียลูกค้าดิล่ะเนี่ย
เหือลูกค้า
โอ้เฮียแม่ค้าแต่เฮียเฮียเฮียสร้าง
เฮียสั่ง
เหือ
เฮียสร้างยังปกปกอยู่
ย่อยใส่อัน หัวลูกค้า
หัวหัวลูกค้าเป็นส่องนี่
เออ
ส่องหล่อรถนี่
อืม ว่าแล้วก็พอดีแหละว่าต้องพรมน้ำด้วยผมนี่
ว่าได้ยังปกปกอยู่
เฮียสั่งย่อยจึงหัวลูกค้า
เออ
เออ
เอาพ่อละบานนี่
อ่าพอละบาดนี้เออเอาไปอาบน้ำบาดนี้
เดี๋ยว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 
งามละตางามละ
เอารอตีบก่อน
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
อืมได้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 
ทำมาให้หนู
ก็งอนเอา
ตาย
เอาเอา
กด
ตายตายตายลงล่างบุญ
เอาไว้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 บ่เอาบ่เอา
ใส่ละลงใส่ละ
บอกว่าให้หนูกดกดกด
ผู้เก่าผู้เก่า
เอารถเหนียวจังหน่อย
ผู้เก่า
อืม
เออเดี๋ยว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 
อืม
ละ
เออ
รอเหนียวจัง
ไปเท
มามา
หน่อยก่อน
ใส่
ละ
มามา
ข้างผู้ให้เรา
ตาตายละตา
จังซุ่มจังเย็น
ละตากระผูกอันนี้ใหญ่บ่
แม่นไอ้นั่นแม่เฮาก็เศร้าละแม่เฮาจะไปอาบน้ำบัด
ผูกแขนบ่
ครับ
บ่ได้ตั้งใจปานใดได้สร้างอ้วนลูกค้า
หนูอยากผูกน้ำยาย
ครับครับ
อืม
อยากผูก
ครับครับเดี๋ยวค่อยผูกเดี๋ยวค่อยผูก
บ่ได้เลี้ยมเปลี่ยนปานใดนะ
ใจใหญ่มีเหรอ
ครับ
อยู่อยู่คำมา
ครับ
เป็น
ครับ
อืม
ฮะ
อืม
อืม
เอา
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วทำลูกค้าก่อนอีกแล้ว
เหนือ เอานี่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 ว่างนี่นี่นี่ว่าง
อ่า
ไปหมองใด
นี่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 
ฮะ โอ้ยังเป็นยังเป็นขนอยู่
โอ้
อืม
โอ้ยขนขี้ข้านตัวไหนไหมเอาขนขี้ข้านออกความ
บ่เห็นห่วง บ่เห็นห่วง
อืมเออนั่นล่ะ
อืม จะบ่ได้ใส่โคมมันได้ตัด
เอออืม
บ่เห็นห่วงได้เศร้าใบซื้อได้นี่
อืมเออ
อืม
เอานี่ว่าบ่เห็นห่วง
โอ้สองคนนี่ตัวนี้ลำเลยเชือกกัง
ว่าเบาหัวลงจักหน่อย
เออ เบาสบายเลยสาหัวพร้อมเลยบาดนี้อ้าว เอาไปอาบน้ำบาด
ยังยังเปิงเสืองอยู่
เอาแม่ครับไปอาบน้ำนะครับ
วันลูกกามนำให้ยาย
นี่ได้วางนี้นะ
ครับ
เออนี่ละเออ
อืม
เออนี่ละน้อมนี่
กินลูกเป็น
เออเออเออ
นำยาย
พอเดี๋ยวเดี๋ยวไป
โอ้
ตัดทั้งสองคนตัวนี้
ตำนี้ก่อนเราสิวิน
เออไปโอ้ยเรียบร้อยสวยงามตามท้องเรื่องบานนี่
ครับ เราสิวินเราสิวิน
อ๋อแล้วสิวิน
อยากเอาออก
บะโอ้ย
ป้าโทษแล้ววะ
เอา
โอ้ปาโทว่าซั่น
เอาเอายังปัดออกนี่เอาผ้ามาปัดออกก่อน
เอาผ้ามาปัดออกผ้ามาปัดออกเออ
เดี๋ยวเอาทิชชู่ก่อนทิชชู่ทิชชู่
โอเคโอเคครับพี่น้องครับ
บ่ทิชชู่แห้งนี่ละปัดปัดซะก่อน
แม่ลำเภาตัดผมให้ย่า นะครับ เอ้า
มันน้อยๆอยู่ใส่ละ